ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง มาพี่น้องมาแย่มดแดงครับผมนี่ครับต้นนี้แหละครับ อ่าเดี๋ยวไม้ไว้แล้วไปไว้แล้วก็ไปพี่น้อง อ่านี่ครับการหาอยู่หากินแบบวิถีอีสานบ้านเฮาครับผม
นี่ครับบรรยากาศท้องไร่ท้องนาครับผม อ่า ในช่วงฤดู แล้งครับผม ก็สิประมาณนี้ครับพี่น้อง มาหาแหย่ไข่มดแดงครับผม สู่วิถีอีสาน แบบบ้านๆครับผม โอ้ยพี่น้องพุ่นนะเต็มเลยครับ ห้างมันหลายแห้งครับผม พุ่นนะ แต่ว่าอยู่สูงยันเคยไม่สิบ่ฮอดนะครับ ไอ้ช่วงต่ำๆเดี๋ยวสิมาซอยเอาช่วงต่ำๆนี่ครับ ว่าสิได้บ่ นะพี่น้อง มาครับพี่น้องสู่วิถีอ่า ชาวชนบทเฮาครับผม หาแหย่ไข่มดแดงกันครับ อ่าในช่วงฤดูแล้งครับเบิ่งพี่น้องว่าสิมีไข่บ่ พูดน่ะสูงขนาด เบิ่งครับ โอ้เก่งตัว มาแล้วครับพี่น้อง โอ้ผมย่างคักเลยบัดนี้ มาเบิ่งครับ โอ้ย แต่ห้างสวดๆเลยพี่น้อง นี่ นี่ครับพี่น้องมดแดงครับผม เป็นไรครับ ซอยมาบ่หัน มาเบิ่งต้นนี้ครับ ต้นน้อยๆครับพี่น้อง นี่ครับ ห้างหลายอยู่แต่ว่า ผักกระเดาครับ เดี๋ยว นี่ครับพี่น้อง ฝั่งนี้ก็มีครับพี่น้องแต่ว่าห้าง อ่า ห้างยังหน่อยอยู่ ไม่ว่าสิมีบ่มีบ่โอ้ ห้างไปหมดเลย บ่มีใครหรอกพี่น้อง ห้างนี้ทิ้งไปแล้ว มาพี่น้อง <coughs> มาต่อครับผม มาลุ้นครับว่าจะมีใครบ่ครับ โอ้ย บ่มีครับผมห้างอีกแล้ว โอ้ยบ่ได้เอา มันจะตีก่อน โอ้ย แบบนี้ แจกสวดๆเลยครับพี่น้อง เฮ้ย นี่ครับมดแดงเฮาก็ ใส่เรียบร้อยครับพี่น้องพูด มาทางใดเลยครับอีแท็ก อีแท็กผู้บ่าวมาทางไหนเนาะบัดนี้ ไปทางไหนเนาะผู้บ่าว นี่ครับพี่น้อง มดแดงครับผม ที่สวยมากว่าหัน อันไข่เขาก็แยกออกต่างหากครับผม นี่ครับพอได้แกงส้มครับผม